ให้หนึ่งล้านแต่ต้องไปแต่ตัว ภรรยาสามารถฟ้องแบ่งสมบัติ สามารถพยัคฆ์อรุณภรรยาเก่าฟ้องแบ่งสมบัติ จากกรณีรักร้าว ยากคืนเรือน สามารถทิพย์ท่าไม้พบธีรธรรมหรือสามารถพยัคฆ์อรุณ อดีตนักมวยมากพรสวรรค์ก็มีประเด็นอีกครั้ง หลังจากน้องหญิง นางสาวสมหญิงจุมพิมายหรือวลัยทิพย์พบธีรธรรม ฝ่ายโจทก์ในฐานะอดีตภรรยายื่นฟ้องศาล กรณีทั้งคู่ตัดสินใจแยกทางกันและมีการฟ้องร้องต่อศาลชั้นต้น เพื่อเรียกร้องทรัพย์สินแบ่งสินสมรสมาตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองห้าหกศูนย์ เดิมทีสามารถและน้องหญิงแต่งงานกันโดยปลูกบ้านขึ้นสองหลังคู่กัน ย่านซอยสายไหมกรุงเทพ พร้อมสร้างค่ายมวยขึ้นในพื้นที่ดังกล่าวชื่อว่าค่ายภพธีรธรรมและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมา กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกสาม ศาลชั้นต้น ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางสาขามีนบุรี พิพากษาให้สามารถและน้องหญิงภรรยาเก่า ร่วมกันแบ่งที่ดินในส่วนของค่ายมวยภพธีรธรรมเดิม เนื้อที่หนึ่งไร่พร้อมสิ่งปลูกสร้างบนที่ดินดังกล่าวคนละกึ่งหนึ่ง หากไม่สามารถแบ่งได้ให้ประมูลขายกันหรือถ้าตกลงไม่ได้ให้ขายทอดตลาดแล้วนำเงินมาแบ่งกันคนละกึ่งหนึ่ง ส่วนเรื่องบ้านสองหลังที่ปลูกคู่กันในพื้นที่ค่ายมวยย่านซอยสายไหมให้แบ่งเป็นคนละหลัง และสำหรับที่ดินที่จังหวัดขอนแก่นซึ่งโจทก์หญิงซื้อมาระหว่างสมรสแล้วโอนใส่ชื่อมารดาของตัวนั้นให้โอนร้อยละสิบห้าของที่ดินคืนแก่สามารถหรือให้เป็นเงิน สองแสนสี่พัน บาทอย่างใดอย่างหนึ่ง ล่าสุดจากการเปิดเผยของสามารถแจ้งว่า ตนได้มอบหมายให้ทนายยื่นอุทธรณ์ต่อศาลมีนบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พร้อมยินดีเปิดอกต่อสื่อมวลชนถึงกรณี ต้องตกในฐานะจำเลย จริงๆแล้วหลังเกิดเรื่องที่ศาล มีสื่อมวลชนสอบถามมาเป็นจำนวนมาก และผมคิดว่าควรจะรอให้กระบวนการยุติธรรมสิ้นสุด ถึงจะออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงในมุมของผมบ้าง เพราะที่ผ่านมาสังคม รับรู้เพียงเรื่องของเขา น้องหญิงฝ่ายเดียว ซึ่งมันจะกระทบกับคนรอบข้างเยอะ ทุกวันนี้ผมยังมีครอบครัวมีเพื่อนมีลูกศิษย์ฝึกสอนมวย มีสินค้าที่ผมรับเป็นพรีเซนเตอร์ให้ สำหรับตัวผมเองไม่ค่อยสนใจข่าวต่างๆเท่าไหร่ แต่พอทราบว่าข่าวที่ออกมาทำให้สังคมมองผมในแง่ไม่ดีเยอะมาก ทั้งที่ความจริงมีอีกมากมาย เรื่องที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ แม้ผมจะผ่านปัญหาแบบนี้มาเยอะแล้ว แต่ผมเป็นห่วงความรู้สึกของคนรอบข้างมากกว่า จึงคิดอยากจะออกมาชี้แจงความจริงในมุมของผมบ้าง ซึ่งจะทำให้ทุกอย่างกระจ่างโดยไม่ต้องคาดเดากันไปต่างๆนานา ซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดแบบนี้ คงไม่เหมาะที่จะเชิญสื่อมวลชนมารับฟังข้อชี้แจง และผมเองไม่ปรารถนาจะเป็นข่าวใหญ่โต จึงขอวอนผ่านสื่อด้วยการนำเอกสารชี้แจงเหล่านี้มาเผยแพร่แทน ทั้งนี้หญิงวลัยทิพย์ยังบอกกับสื่ออีกว่าคดีนี้เป็นการฟ้องร้องกันตั้งแต่ สองห้า หกสิบ โดยเธอได้เดินทางมาที่ศาลตลอด แต่ฝ่ายสามารถไม่เคยมาแม้แต่ครั้งเดียวมีเพียงส่งทนายมาเท่านั้น ที่ผ่านมามีการนัดไกล่เกลี่ยกัน สามถึงสี่ ครั้งแต่ก็ไม่เป็นผล ถึงจะให้ผู้ใหญ่เข้าไปช่วยเจรจาก็ไม่เป็นผลเพราะสามารถพยัคฆ์อรุณอ้างว่าไม่มีเงิน ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสอง ก่อนที่หญิงวลัยทิพย์จะเข้าไปห้องพิจารณาคดี เจ้าตัวพร้อมทนายธงวัฒน์วราสุวรรณได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า ตนจะได้เจอกับฝ่ายชายเป็นครั้งแรกในรอบสองปี เพราะศาลให้มาสืบพยาน ตนไม่มั่นใจตัวเลขหนี้สินที่แน่ชัด เพราะยังไม่ได้เช็คตัวเลขล่าสุด แต่เป็นหนี้สินที่กู้มาสร้างบ้านสองหลังย่านสายไหมและกู้มาทำค่ายมวยร่วมกัน ซึ่งการกู้หนี้เป็นชื่อร่วมกันตั้งแต่แรก และสร้างทุกอย่างมาด้วยกันตั้งแต่ยังเป็นพื้นดินเปล่า หญิงวลัยทิพย์ยังบอกอีกว่าคนเลิกกันแล้วก็ควรจะเคลียร์กันทุกอย่าง อย่างชื่อหนี้ที่กู้ร่วมกันเพราะหย่ากันแล้ว ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ชดใช้หนี้จะทำให้เดือดร้อนทั้งสองฝ่าย ซึ่งตอนนี้ต่างฝ่ายต่างใช้หนี้กันคนละทาง และทางทนายของสามารถบอกเพียงแต่ว่าสามารถไม่มีเงิน ให้เงินได้เพียงหนึ่งล้านบาทเท่านั้น แล้วให้ไปแต่ตัว ตนมองว่ารักกันอยู่ด้วยกันสร้างทรัพย์สินมาด้วยกัน เลิกกันก็ควรจะได้สิ่งที่ควรจะได้ บ้านสองหลังในรั้วเดียวกัน ย่านสายไหมบนพื้นที่สองไร่ ตนก็ขอแบ่งคนละหลัง ส่วนหนี้สินถ้าไม่มีเงินก็ขายค่ายมวยใช้หนี้ให้จบ ตนไม่ได้เรียกร้องอะไรมากกว่านี้ ตนพยายามจะเจรจาตลอดระยะเวลาสองปีแต่โทรหาก็ไม่รับ อยู่บ้านในรั้วเดียวกันคนละหลัง ก็ไม่มีโอกาสได้คุย เพราะสามารถคอยหลบหน้าตลอด ด้านทนายธงวัฒน์วราสุวรรณเผยว่าวันนี้เป็นการฟ้องร้องเพื่อให้แบ่งทรัพย์สินตามสิทธิ์ โดยหลังจากที่โจทก์ได้ฟ้องร้องดำเนินคดีทางสามารถพยัคฆ์อรุณได้ฟ้องกับโจทก์เกี่ยวกับที่ดินจังหวัดขอนแก่นจำนวนหนึ่งไร่ ว่าให้แบ่งเป็นสินสมรส สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยทนายธงวัฒน์แย้งว่าที่ดินนี้เป็นที่ดินส่วนบุคคลของคุณแม่โจทก์ ตนมองว่าเป็นลักษณะฟ้องซ้อน ซึ่งต้องพิสูจน์กันที่ศาลต่อไป คดีย่อยนี้คาดว่าจะเสร็จสิ้นเที่ยงวันนี้ ความรัก พอมันเป็นแบบนี้เรารู้สึกยังไงมันต้องเสียใจอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าหญิงข้ามจุดนั้นมาแล้ว หญิงอยากให้พี่สามารถเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องไปฟังใครมาก ตอนเรารักกันเรารักกันมาสิบปี วันที่อยากได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มา แต่วันที่จากลามาทำแบบนี้มันไม่ใช่ค่ะ มันต้องคุยกัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ค่ะ